สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับผม ฉากใหม่ครับ DC Collection ที่ ten cave ครับผม นี่เลยจัดชั้นใน DC เรียบร้อยแล้วนะ ของสะสม DC เริ่มเยอะเหมือนกับค่ายอื่นๆแล้วนะที่ ten cave นะครับ แล้วก็ตามหน้าปกเลย 2 ชิ้นด้วยกันวันนี้ รอมาปีกว่านานมากๆกว่าจะเดินทางมาถึงหนังจบไปนานแล้วนะครับกับ The Flash 2023 นั่นเองนะครับ 2 ชิ้นที่รอคอยนะครับข่าวของ The Flash นะ แล้วก็ Young Barry นะครับจาก Pure Arts นี่เลยข้างบนนี้ Batman Michael Keaton 1989 ได้มานานแล้วนะ ออกมาก่อนเขาออกมาทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกัน เดี๋ยววันนี้ได้เห็นเรียงกันให้ดูเลยทั้ง 3 ชิ้นแน่นอนครับ แต่เดี๋ยวไป Unboxing The Flash กันก่อน เริ่มจาก Young Barry อูฟ แป้มนี่เลยครับผมกล่องใหญ่สะใจไปเลยครับ ขนาดกล่องก็เท่ากับตอนแบทแมนคาวเลยใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับผมนะแล้วก็เหมือนตัวนี้มันจะเป็นอันนี้แหละมั้งย้อมมานะ ก็เหมือนกับในหนังเลยนะ The Flash 2023 นะครับ แต่ตอนนั้น feedback หนังมันก็นะไม่ได้ success เท่าไหร่อย่างที่เรารู้กันนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วชอบนะ ถ้าเกิดดูแค่แบบ The Flash เรื่องเดียวนะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก character บทเบิดอะไรอย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลยนะ ก็อย่างที่รู้กัน DC มันมีปัญหาทั้งค่ายเอ่ยทั้งนักแสดงเอ่ยเดี๋ยวก็จักรวาลใหม่ก็จะเริ่มนะปีนี้ 2025 กับ super man เดี๋ยวก็รอดูซิว่าเจมส์กันจะมากู้ DCU ได้หรือเปล่า อ่ะ นี่เลย Young Barry ครับ1ต่อ1 Scale Cowl Replica นะครับโลโก้นี่เลยแบทแมนสายฟ้า The Flash นะครับ กล่องมาสีดำแบบนี้ข้างหลังเป็น The Flash นะเรียบๆง่ายๆนะครับผมก็ใหญ่เกะกะดีหาที่เก็บลำบากอีกแล้วสำหรับกล่องนะ แต่ก็ต้องเก็บนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมา unboxing ดูกันซิว่าว้าวขนาดไหนฮึบฮึบ โอเค ฮึบ ตันตันตันยังไม่เจอ <laughs> แต่มีอุปกรณ์มาให้ฟึบนี่เลย เป็น plaque ครับผม โอ้ นี่แหละอยากรู้เหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันจะ limited เท่าไหร่ตอนนั้นของ PURE Art เนี่ย Batman Cowl Michael Keaton 1989 Limited ที่ 1,989 ชิ้นตามปี ถ้าเกิดจำไม่ผิด อันนี้ครับผม Young Barry The Flash 2023 ครับ เฟิร์ฟนี่เลย 70/150 แล้วมีอะไรอีกฮึบเฮ้ย เฮ้ย ไอตัวของชื่ออะไรอะไอ The Flash ตัวร้ายอะ ที่มันเริ่มงอกมา เออ Reverse Flash เหรอ ให้มาทำไมอะเป็น prop เฉยๆเหรอ แล้วก็นี่ชิ้นนี้เลยเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ชอบ ที่ตอนเห็นเขาปล่อยรูปออกมา เฮ้ย ให้มาด้วยเจ๋งดี ก็คือ earpiece หูฟังนั่นเองนะครับของ Young Barry อึฟอ่ะ แต่เป็นสีทอง เป็น prop หลอกเฉยๆ ไม่ได้เป็นหูฟังจริงๆ แล้วนี่อยู่ไหนอึฟนี่ไง ชึบที่คาดนะครับ แล้วมันต้องประกอบยังไงอ่ะอึฟ แป้น นะนี่ไงรอดมันอยู่นี่ เหมือนของตัวแบทแมนเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะเอาคาวเสียบตรงนี้ หมดแล้วนะ อุปกรณ์ตรงนี้ อ่ะฮึบฮึบนี่ไง ออกมาแล้ว แล้วก็คาวอยู่ในนี้ ซึบ <coughs> โอ้โหนั่นเลยนะครับ แล้วก็ห่อเป็นผ้ามาคลอสอย่างดี โอเค เอาฐานออกมาโอ้โหฐานเป็นลาย ซุฟนี่เลยครับกับตัวฐานนะครับ เป็นลายนะ เหมือนในตัว Reverse Flash เลย นี่มีโลโก้ The Flash ตรงนี้ด้วย นะ ก็ แปลกดีนะครับ แล้วก็ด้านใต้นี่เลย The Flash นะครับ แล้วก็มีบอกด้วยนี่คือ 70/150 นะ Exclusive Edition ครับผม อย่างที่รู้ครับคือ Batman cowl งานย้อม <laughs> อ่ะเสียบลงตรงนี้ก่อน จึง ขอชมแป๊บหนึ่งนะ ก็คือไอ้ cowl แบทแมนของไมเคิลคีตันนี่แหละ อย่างที่เราเห็นกันในหนัง Young Barry นะ ก็อยากมีชุดใช่ไหม แล้วก็เอามาพ่นสี แล้วก็พ่นโลโก้ The Flash ตรงสีเหลืองเนี่ยได้อารมณ์นะ เละๆ ไม่เนียนนะครับ เหมือนพ่นเร็วๆนะ แต่ชอบที่เขาทำสีเนี่ย สีแดงกับสีดำตัดกันนะ ตรงนี้มีเล่นงงเล่นเงาสวยนะครับผมนะก็ทำให้ดูแบบว่า เออ มันเป็น The Flash นะ มันไม่ใช่แบทแมนนะครับ ข้างๆ ตรงนี้จะมีรูช่องอยู่อันนี้ ก็คือต้องใส่หูฟังนั่นแหละนะครับ และหูข้างบนนี่แหละ ฉากนี้ขำมาก ก็คือเล่นตัดหูแบทแมนออกเลยนี่คือแบบอย่างนี้ก็ได้แล้วแบร์รี่ <laughs> ฮาดีนะครับ ตัววัสดุเนี่ยเป็นเหมือน อะไรอ่ะยางซิลิโคนนะ cowl ตัวเนี้ยอารมณ์แบบของแบทแมนนะครับ แต่ใส่เล่นนะ ตอนแบทแมนก็ใส่ไม่ได้เพราะว่ามันแน่นมากนะครับ ใครหัวเล็กๆก็อาจจะยัดเข้าอ่ะแต่ถอดน่าจะเหนื่อยนะ คราวนี้ลองใส่อุปกรณ์ดูซิ เป็นแม่เหล็กครับผม มีการผลักออกมาด้วยนะ นี่ไง อันนี้โอเค ใส่แม่เหล็กมาเราจะได้ไม่ต้องยัดเข้าไปปุ๊บ นี่มันเท่ตรงนี้นี่แหละ นี่ไงมันจะมีรูให้เสียบอยู่ตรงนี้เราก็นึกว่ามันจะเป็นแม่เหล็ก ครับ ก็โอเคนะ มันก็จะอารมณ์เหมือนว่าหูฟังคาดอยู่ที่หัวแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นี่เลยมันเป็น Exclusive ของ PureArts สรุปมันเรียกว่า Spike ไม่ได้มีแม่ลงแม่เหล็กอะไร เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เอ้ย อยู่ฝั่งนี้มีแม่เหล็กติดมาให้ อ่ะ วิ่งมากๆ ย้อนเวลามากๆ นี่ไงครับ รากงอกเรียบร้อยก็แปะไว้ตรงนี้ได้เท่ นี่เลยนะ แล้วก็ display กับ The Flash Plaque ชุบแบบนี้ ฮ่าฮ่าและมาต่อกันชิ้นที่ 2 เลยครับกับ The Flash Cowl Replica 1 to 1 Scale Pure Art ครับผม นี่คือ prop replica DC ที่แพงที่สุดใน collection ที่ ten cave ครับ ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวบอกท้ายคลิปทีเดียว 3 ชิ้นเลยนะครับ The Flash นี่เลยกล่องจะแดงกว่านะ ลายไฟจะวิ่งฟรุฟนี่เลย DC Warner Brother นะครับ โลโก้ The Flash ข้างๆ นิดหน่อย แล้วก็ด้านหลังรอบๆแบบนี้นะคล้ายๆกัน อ่ะ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะ Strap รัด Velcro Pure Art มานะครับ อ่ะ แกะไปฟึบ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 เย้เย้อ่ะ แฟบนี่เลยครับ 141/500 The Flash ต่อมามีอะไรสีทองทองนี่เลยหูของ The Flash ก็น่าจะอารมณ์เป็นแม่เหล็ก เดี๋ยวไปติดที่ตรง cowl นะ น่าจะอย่างนี้แหละประมาณนี้ปุ๊ชปุ๊ชปุ๊ชฮ่าฮ่าเอิบอีกหนึ่งชิ้นมีอีกเหรอ มีหูสองข้างแล้วมีอะไรอ่ะ อ๋อ หน้าอกไงแมีไฟเหรอ เฮ้ย สรุปมีไฟจริงๆ ตอนเห็นรูปนึกว่าเขาทำแบบเป็นเอฟเฟกต์ CG เฉยๆ ไม่น่าละมันถึงแพง นี่ต้องไปจับแกนตรงกลางเอ๊บแล้วยกออกมาปึ๊บ นี่ อ่ะ คล้ายๆคล้ายๆอยู่แต่มี นี่เลยช่องเสียบ adapter port อยู่ อ่ะ มันเหมือนจะต้องมีอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ เหมือนเมื่อกี้มันมี spike อ่ะ อันนี้มันมีของแถมมาอีกหนึ่งชิ้น แล้วเป็นสิ่งที่อยากได้มากๆด้วยอ่ะ มันมีรูอยู่อันนี้อยู่อ่ะ อยู่ในนี้หรือเปล่า มันไม่มีมาในกล่องอ่ะ เนี่ยอยากได้อันเนี้ยแหวน The Flash เนี่ย แต่เหมือนจำได้ว่าต้องไปสั่งเพิ่มหรือยังไงไม่แน่ใจ แต่เมื่อกี้คู่มือของ Young Barry ก็เป็น spike แล้วก็แถมมา แต่อันนี้ไม่มีหาแล้วเสียดายนึกว่ามีแหวนมาให้จะดีใจมาก มาดูตัวฐานของ The Flash ครับผม มันจะต่างกันตรงนี้มันจะมีโค้งๆอะไรเงี้ยแต่มีโลโก้ The Flash ลายก็เป็นตัวดำๆเนี่ยแหละ เหมือนตัว Reverse Flash ข้างบนตรงนี้มันจะมีเหมือนเป็นรู port adapter ต้องเอาตัว cowl มาเสียบเข้าเพื่อเป็นระบบไฟนะครับ แล้วก็นี่เลยที่ฐาน The Flash ฟึบ cowl replica 141/1250 ชิ้น เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมอันนี้บอก 141/500 เอ๊ะ งงไม่เหมือนกัน Pure Art What's up มาคราวนี้ถึงเวลาแล้วครับกับพระเอกของเรา Barry Allen The Flash 2023 Cowl Replica วู้ วู้ โอ้ โอ้ ใส่ไม่ได้นะครับอย่างที่เห็นเลยข้างล่างนะเป็นที่เสียบนะครับผมนะระบบไฟตรงนี้มีกลมๆมาแล้วเดี๋ยวเราต้องเป็นแม่เหล็กเอาโลโก้ The Flash ที่เห็นตอนแรกตรงนี้มีแม่เหล็กมาด้านข้างเดี๋ยวต้องติดนะครับแต่ตัว cowl เนี่ยแปลกประหลาดมากนะ นะเป็นเหมือนแบบงานไฟเบอร์เรซินหล่อแล้วก็ชุบแบบเนี่ยเป็นเหมือนซิลิโคนใสๆรอบมา แล้วก็ซ่อนในพวกเส้นไฟ LED เอาไว้อารมณ์เป็นเหมือนมีสายลงสายเลือดนะ shape ก็สวยดีตาก็เป็นทะลุนะใสๆนะครับผมจะใส่ได้จะหล่อมากแต่แอบเหมือนแบบว่างานไม่ค่อยเรียบร้อยเจอตรงนี้มีจุดหนึ่งข้างๆตอนแรกนึกว่าเหงื่อตัวเอง นะมี สีเยิ้มๆตรงนี้มาอันนี้แอบพลาดนะ Pure Art รอนานจัดงานรายละเอียดเยอะไงยากเกินชิ้นนี้ นี่โอเคเป๊ะ ชูฟแบบนี้อ่ะก็ดีนะแม่เหล็กเขาใส่มาคั่วว่าเธอผิดข้างก็จะผลักออกเลยนี่ปุ๊บดูดอย่างนี้เลยนี่คราวนี้เป็น The Flash แล้วอ๋อเหลืออีกหนึ่งชิ้นฟรึฟนี่เลยครับ ไม่ถูกอ่ะต้องลงล็อก นี่ เนียนๆเลยโป๊ะ ฮู้ สวยอ่ะหมดยังหมดแล้วเหลือแต่เสียบปลั๊กไฟนั่นเองอ่ะวางกับแพลกจึ๊บ ฮึบ โอ้ยถึงกระตาจะบอด อ่ะ โอ้ไม่คิดว่าจะสว่างขนาดนี้นี่ยังไม่ได้ปิดไฟเลยนะ โอ้โห นี่มีไฟออกมาตรงนี้อารมณ์แบบ Arc Reactor นะครับแล้วก็เส้นที่วิ่งอยู่ตรงนี้ ขึ้นมานะตั้งแต่หน้าอกมาที่คอ ฮู้ ให้อภัยเรื่อง defect จากโรงงานนิดหน่อย งานยากจริง ไม่เคยเห็น prop replica จัดเต็มขนาดนี้ รอบๆ โอ้ โอ้มาดูกันว่าไฟสว่างแค่ไหน โอ้ย สว่างมากครับ ใช้เป็นแบบเหมือนเอาไปตั้งแบบในห้องนอนเป็นแบบโคมไฟหัวเตียงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหหล่อเลย หล่อมากหล่อมาก เสียดายเสียดายนิดนึง ถ้าเกิดว่า นะมันแค่เปิดปิดอ่ะมีระบบแบบไฟ LED แล้วไฟมันวิ่ง โอ้โหจะเจ๋งกว่านี้นะคิดว่านะพวกช่างไฟน่าจะทำได้แต่แก้ลำบากงานแบบว่ามันมาสวยแล้วอย่าไปแกะอย่าไปผ่ามันเลยนะครับแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว อ่ะเอาลงมาวางเรียงกันหน่อยครับผมอันนี้คือ The Flash Version Justice League นั่นเองอันนี้ใส่เล่นได้เคยรีวิวให้ดูไปหลายปีแล้วจำชื่อค่ายไม่ได้แล้วอ่ะมี2ชิ้นนะทำออกมาตอนนั้นเป็น Batman Justice League นะครับกับ The Flash อันนี้นั่นเองนะก็ใส่แล้วก็อึดอัดนะใส่เสร็จแล้วมีน้องๆแซวว่าเป็นอะไรอ่ะนินจาเต่าหรืออะไรสักอย่างขำดีตอนนั้นนะแต่ชิ้นนี้ก็สวยนี่อะไรตรงซี่โครงกระดูกชุดนี้นะครับก็เดี๋ยวจะไปวางเรียงกันเนี่ยแหละ3อันนะ The Flash Cowl เอาละครับและนี่ก็คือ Batman Cowl จาก PureArts ครับที่มาถึงชิ้นแรกเลยในคอลเลกชันนี้นะครับ 1989 นี่เลยตอนนั้นได้มาเป็นชิ้นที่ 595 จาก 1,989 ชิ้น นี่เลย plaque เป็นเหล็กนะ The Flash เป็นอะคริลิกมาก็โอเคนะครับสวยเหมือนกันครับงานตอนนั้นก็คือว้าวเลยใครอยากเห็นรีวิวเต็มๆก็ย้อนกลับไปดูที่ playlist DC นี่ได้เลยนะครับคอลเลกชันนี้3ชิ้นนี้นะครับผมราคาครับหลายๆคนรอฟังอยู่นะครับผมลองทายกันเล่นๆนะตอนนี้ถูกที่สุดคือชิ้นไหนไม่เท่ากันเลย3ชิ้น ถูกที่สุดคือแบทแมนครับผมอยู่ที่ 28,000 บาทครับตอนนั้น pre-order มาลำดับที่ 2 แน่นอนครับ Young Barry ครับอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับก็คือมี accessory เพิ่มทำสีเยอะหน่อยอะแพงกว่า 2,000 และชิ้นที่แพงที่สุดแน่นอนครับอย่างที่บอกชิ้นนี้เลยเราเห็นกันไปแล้วมันมีระบบไฟนะวัสดุแตกต่างจากเพื่อนเลยนะครับ The Flash Cowl Replica ชิ้นนี้อยู่ที่ 45,500 บาทครับนี่คือราคา Pre-order นะครับผมนะปีครึ่งนะกว่านิดๆนะครับในที่สุดก็ครบแล้วคอลเลกชันนี้ทั้ง 3 ชิ้นจาก The Flash 2023 Pure Arts นะครับ ฟูฟนี่เลยตอนนั้นระหว่างรอหน้ากากนะหนังออกมาก็ไปจัด Funko Pop มาด้วยนะครับนี่เลยแบทแมนไมเคิลคีตัน 1989 แฟบนี่เลย Young Barry นะครับนี่เลยชุดนี้ใช่เลยนะเดี๋ยวจะเอาไปวางคู่กับตัว Cowl นี่แหละ Funko Pop นะฟุบและก็นี่เลยครับกับ The Flash แบบนี้นะก็น่ารักเลยจริงๆมีอีกตัวหนึ่งด้วยนะจากเรื่องนี้แต่ยังไม่มี prop ฟูฟนี่เลย super girl ของเราครับก็เข้าเซตกันได้นี่แก๊งนี้ช่วยกันปราบศัตรู เอาละครับ เดี๋ยวจะเอาไปจัดขึ้นบนชั้นข้างหลังนี้นะครับ แต่ติดเอาไว้ก่อนนะ คลิปต่อไป DC เดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้ให้ดูอัปเดตว่ามีของสะสมอะไรบ้างแล้วสำหรับ DC Collection ที่ ten cave ก็รอติดตามชมกันได้เลยครับ ไปละวันนี้ Peace.